วันนี้บอลเยอะวิเคราะห์ยังไงให้ได้เงิน นี่เลยโปรแกรมช่วยวิเคราะห์บอลวิเคราะห์จากสถิติจริงๆ วิเคราะห์ได้ทุกคู่ไม่ล็อกผลแม่นยำ 80% เลยนะครับ การใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะ เพียงไปดูสถิติ 5 นัดหลังสุดแค่นั้น แล้วก็เอามากรอกแล้วก็กรอกอันดับกรอกคะแนนกรอกทีมต่อรองกรอกราคากรอกราคาสูงต่ำแล้วก็กดวิเคราะห์เพียงเท่านี้เราก็จะได้ผลการคำนวณออกมา ซึ่งแม่นยำถึง 80% นะครับ ครบจบในที่เดียวนะครับ มีทั้งสูตรทีเด็ดประจำวัน แล้วก็ยังมีแอปสำหรับมือถือ Android อีกนะ ใครที่สนใจโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็ลองเลย ทัก Facebook มาที่สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับ สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอล หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ ทักเข้ามาเลย ลองได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกับผมป๊อปวีระพลนะฮะในฟุตบอลวันเสาร์นะครับก็วันนี้พรีเมียร์ลีกจะลงทำการแข่งขันกันเพียบเลยนะฮะ มี เชลซีเจอนอริชนะครับแล้วก็ ทางฝั่งของเอเวอร์ตันเจอวัตฟอร์ด แมนซิตี้เจอกับไบรตันนะฮะในช่วง 5 ทุ่มตรงนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับอ่ะ ขอไปสวัสดีทางแฟนบอลทาง ดูสกอร์ดอทเน็ตกันก่อนนะฮะคุณเต๋าซ่าบอกแค่พาเลทยังแพ้เกือบแพ้คาบ้านนะเจอวิลล่าคาจุดๆนะฮะสุดท้ายอาร์เซนอลชนะได้นะครับคุณกูรูคุณเจตนิพัฒน์นะครับแดงเดือดพี่ป๊อปเป็นผู้บรรยายหรือเปล่าแดงเดือดเป็นพี่แอดวิรศักดิ์เนงกัดกับพี่บีดามสิงห์นะสลับกันบ้างนะครับคุณณรงค์ชัยขอบคุณมากครับ คุณหน่องนองนองนะครับสวัสดีครับอเมซอนบอกแล้วเมื่อคืนปืนมาชัวร์กินกรอบนะฮะชนะลูกตั้งเตะอาร์เซนอลหลังๆน่ากลัวมากเตะมุมฟรีคิกได้ประตูตลอด นะครับคุณจิราภาสวัสดีครับคุณณ ชราชนะครับปืนมาโซฟานะครับคุณณัฐวรรณคุณฉัตรชัยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับอ่ะทีนี้ฮะในฟุตบอล วันเสาร์นะครับก็มีบุนเดสลีกาเยอรมันที่บาเยิร์นมิวนิกจะลงสนามเจอกับฮอฟเฟนไฮม์ด้วยก็ถือเป็นเกมที่น่าดูซึ่ง PPTV ถ่ายทอดสดด้วยนะครับแล้วก็มีทางฝั่งของ ลาลิกาสเปนแล้วก็กาโซเซียอิตาลีที่เอซีมิลานลงสนามนะครับอ่ะไปดูกันก่อนฮะทางฝั่งของคู่แรกกันก่อนเลยแล้วกันครับทางเชลซีเจอกับนอริชซิตี้นะฮะเวลา 6:30 น.นะครับคู่แรกของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับก็ ลูกากูมีอาการบาดเจ็บ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนข้างหน้า ระบบเผลอๆเปลี่ยนด้วยนะครับแต่ว่าเจอนอริชนะฮะคือเสียประตูง่ายมากนะครับแล้ว พวกเขามันไม่มีตัวผู้เล่นไปสู้กับทีมในพรีเมียร์ลีกได้นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเชลซีจะถล่มนอริช3-0ในวันนี้ฮะ พรีเมียร์ลีก1คู่นะบุนเดสลีกาเยอรมันครับ 2 ทุ่มครึ่งบาเยิร์นมิวนิกเจอฮอฟเฟนไฮม์เดี๋ยวผมบรรยายคู่นี้นะฮะเจอกัน 2 ทุ่ม 15 นาทีเข้ารายการสด ฮอฟเฟนไฮม์เป็นทีมที่ขึ้นขึ้นลงลงแต่นัดนี้บาเยิร์นมีปัญหาตรงที่ยูเลียน นาเกลส์มันคุมทีมไม่ได้ครับแกติดโควิดนะฮะก็ทำให้ต้องให้ผู้ช่วยคุมทีมแทน แต่ถามว่าจะมีผลกระทบไหมก็คงมีแค่ครึ่งเวลาหลัง ที่อาจจะกระตุ้นทีมไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ บาเยิร์นจะชนะ2ประตูแต่ถ้าถึง3ไหมไม่น่าถึงครับผมมองว่าเสือใต้ชนะฮอฟเฟนไฮม์อาจจะ 2-0 หรือ2ประตูต่อ1คู่นี้น่าจะเฉือนเท่านั้นเองนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ออกไปเยือนอาร์มิเนียเบเลเฟลครับเบเลเฟลเสียประตูง่ายมากนะครับดอร์ทมุนด์ได้ เออร์ลิงฮาแลนด์กลับมาแล้วมาโครอยก็เล่นดีนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดแพ้อาแจ็ก 4-0 วันนี้เชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาแพ้ไปเนี่ยเขาจะกลับมาได้เร็วนะครับสำหรับเสือเหลืองวันนี้พวกเขาจะถล่มบีเลเฟลได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้น3คู่วันนี้นะครับเชลซีถล่มนอริช สบายๆครับแต่บาเยิร์นได้แค่เฉือนฮอฟเฟนไฮม์นะครับและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ถล่มอาร์มิเนียเบเลเฟลครับ3คู่วันนี้ดู score.net นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะใครที่เล่น TikTok เล่น YouTube ก็ search หาผมได้ในชื่อผมได้ใน Google นะครับ POPWERAPOL ขอบคุณมากครับ
บอลทวีจัดเต็มทุกลีก คัดสรรมาให้ครบ กดเดี่ยวกดสเต็ป จัดเต็มทุกทัศนะ พร้อมกลุ่ม VIP กินเต็มทุกบิล ราคาดีน้ำไม่มีล้น วิเคราะห์ให้ทุกวัน แล้วเจอกันครับ